ฟอร์เรนผมฟอร์เรนผมไม่ถูกโดนหรอกมั้ง
Opponent's turn to pick.
เออสวยฟอร์เรนกูไม่โดนแบน
It's your turn to pick.
อ้ำฟอร์เรนป่าครับผมอ้ำเอ้ยไปผิดนะ อ่าเดี๋ยวตัดไปตอนที่อยู่ในเกมนะอ่าผมได้จับฟอร์เรนแล้วนะ ก็ตัดเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะเออ ได้เวลา farmer
Prepare to engage.
จากฟอเรนเกมเมอร์กับฟอเรนจะกลายเป็น farmer ที่สุด ก็จะรอคลิปฟาร์มครับเต้นรอแล้วกัน โผล่มาคลิปปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตี โอ้ เดี๋ยวนะ offlane ต้องไปล่างใช่เหรอ โอ้เยอะจัดเยอะจัดเลนบนเยอะจัด เรียบร้อยครับ
Fairest lady,
นี่ยังเกิดเกิด
like,
ขึ้นไปอยู่ในมินิแบบนั้นเมื่อกี้ แต่ว่าน่าจะหลบในพุ่มเล็กนะ เออ แล้วกูก็ฉลาดจัด
Ah, relationships are such a bother.
ออกรองเท้ากันสิเอารองเท้านี้ก่อนนะอ่า รองเท้าเฮียวะ รองเท้ากันกัน damage กายภาพอ่า แต่ไม่กันเวทนะ อ่า กันอะไรวะกัน damage มีเกาะ กัน damage การโจมตีปกติอ๋อมันกัน damage ปกติปกตินี่หว่า ว่า skill ไม่นับสินะ คือพวก skill คือ damage เท่าเดิมสินะ ตายก่อนก็ได้ ไอ้เพื่อนมึงรับชะตากรรม ไม่ใช่เพื่อน ช่วยมึงไม่ได้จริงๆ
Ah, relationships are such a bother.
กูไม่สู้ก็ได้ กูได้เข้าไปไฟซะหน่อยโอ้ดูนาตยาฉีดเข้ามาไม่ไม่สู้ก็ได้ เจ็บเจ็บนะ เข้าไปคือตายอ่ะ ป้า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 
Luck be with me.
ป้าป้าโอ้แหลกมีการแหลกนิดนึง
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
อีกเหลืออีกไม่กี่บาท
Slayer has been defeated.
อื้อหือตัวกูไปแล้วครับน้องบ๊ายบาย
An ally has been
ปุ้ง
Relationships are such a bother.
defeated. An ally has been defeated.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮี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 จะได้นะ
An ally has been defeated.
โอ้โห นี่ได้สองคิวแล้วมึง
You have
สวยกูได้ดอลย่ามา
Begin.
ไปปลาหมึกไป ตรวจใส่สิโอ้เจ็บเจ็บเจ็บแล้วมึงวิ่งเข้าไปสุดเกิน
Here we go.
ถอยโอ้ยมึงวิ่งเข้าไปสุดเกินถอยก่อนตูลินกูเรียกว่าทำไมมึงตายเยอะเขาสุดเกินตูลินดูดิเขาก็ลึกอะมึงก็รู้ว่ามึงคือเมดอะมึงไม่ใช่ฟาร์มนะอ๋อเป็นบนอีกแล้ว
Enemy ultimate.
โอ้มาล้างกู เฮ้ยล้างเฉยโอ้โหมัน
Any ladies here that need saving?
ล้างได้เฉย โอ้
Here we go.
อะไรวะมันล้างได้ด้วยเหรอเฮ้ยตูรินมันรอหลอยนะ
Your tower has been destroyed.
เอ้า
Step first, thrust later.
เอ้าไม่ตาย
Let the dance begin.
โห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 มึงเอามึงเอาขนาดนี้เหรอ
Ah, relationships are such a bother.
แวนอะไร วะ แวนปะ แวนกายภาพนะโอเค อืม รู้ว่ามันจะมาหลายตัวเลย
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
อืมแบนกูได้มึงแล้วกูได้มึงแล้ว อืม อย่าเพิ่งล้างซีซีนะ สวย เนี่ยแม่ลำแบบแหลกๆเออ ก็สุด
It's good to spend some time with lower folks.
เครื่องกูก็เป็นที่อะไร
An ally has been defeated.
โอ้แหลกแหลกแหลก
An enemy has been defeated. Your tower has
ทำอะไรเพื่อนกู
destroyed.
หืม
Your team has destroyed a tower.
หืม
You have defeated an enemy. Double kill.
เออ เครื่องกูแบบตืดตืดตืดไม่ใช่ เครื่องร้องมึงหันประแสงมึงรอ ร้องหันประแสงมึงรอถอยถอยให้แต่ถอยด่วน
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
หลบก่อนหลบสกิลหลบสกิลหมด อืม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 โชคดีมันไม่ปาสตันมา
An ally has been defeated.
เอาแล้วนะ
Enemy double kill.
โอ้ยเหี้ยโดนสุดตีนมาละไอ้สัส
Onslaught. Shut down.
ไม่รอดนี่ไม่รอดจริง อืมแหลกไปไอ้เหี้ย โอ้โหแอดเน็ต
Your tower has been destroyed.
เอาไปยังไงวะเนี่ย
Min Chong Horing Wing.
น่า แต่ก็ โดนจริงๆเลย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ขอบัฟคืนนะครับ เดือดจริงเดือด จริง
It's good to spend some time with lower folks.
โอ้ยไม่ถึงกับทีมกูเดือดจริงเนี่ยจิตเก้าเนี่ย ตอนนี้เสมอกันแล้วนะ เออแต่ฝั่งมันน่าจะนำนะ แต่แต่งูแล้ว
Any ladies here that need saving?
อืม
Let the dance begin.
อืม
Like, um, whatever, I'll finish this later.
Your tower has been destroyed.
หืม
Uh, relationships are such a bother.
ไปก่อน
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate!
ไปก่อนกูแค่ตัวเดียว
Enemy double kill!
กูเจ็บกูเจ็บ ไม่ได้กูปอนนะกูเจ็บไอ้ห่าจิต
Onslaught!
คอยเก็บไปทีละตัวสองตัว
Ah.
ไม่ได้ป๊อตนะแค่แค่ออกมาตั้งหลักเฉยๆคุณก็ รู้
Let the dance begin.
ผมว่ามันแรงขนาดไหนแครี่ก็ต้องกลับมาตั้งหลักนะไม่ได้กลัว
Here we go.
ถ้ากลัวกูคงแบบไม่ก้าวไม่ก้าวแล้ว เอ๊ะเลนเลนบนเลนบนเลนบน
Any ladies here that need saving?
ตีป้อมตีป้อมก่อนนะ ลากลากออกมาข้างนอกก่อน
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ มาดิ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอ๋อ ผมว่าจะไปฟาร์มคลิปหน่อย
An ally has been defeated.
Ah, relationships are such a bother.
An ally has been defeated.
แตกสองครับน้องๆเอายังไง
Enemy double kill.
เอ๊ะจะแตกสามได้ไหมเนาะเอ๊ะเอ๊ะ
Bloodbath. Double kill.
สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
สวย รู้กูกูจะแตกว่ะ โอ้โหถ้ากูโดนปกกูกูแตกไปแล้ว Double kill สำหรับผม
Here we go.
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet. Ah.
มันก็เข้าลึกอีกแล้วไอ้ห่าตูเรนเล่นถอยมาเข้าไปบางทีอะ
It's good to spend some time with older folks.
อืม
Let the dance
ลักษณะคือแปลกมากเลยนะ
Here we go. I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเป้า เกินไปเป้า เกินไปเป้าน่าจะด่าทุเรนนะครับทุกคนตรงนี้ หลบก่อนนะ พานิคอยู่มีพานิค
An ally has been defeated.
Relationships are
โอเคแล้วได้โอเคแล้วได้
Ultimate.
ตีคลิปตีคลิปเราวิ่งไปตีคลิปกันทุกคน เพื่อเพื่อไม่ให้ป้อมเราไม่แหกนะเพราะเราจะได้ไม่ต้องแหก
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
อือหืออือหืออือหืออือตังตังตังเดี๋ยวนะเห็นแล้วแป๊บ
Step first, thrust later.
กูต้องตีคลิปก่อนเพื่อนแตกแล้วโอ้คลิปมึงอืดขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวนะแตก
Let the dance begin.
<laughs> ไอ้ดอกเวน
Fairest lady, thine lips are like, um,
บูดอยอ่ะไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
whatever, I'll finish this later.
อืออย่ามาอยู่ตรงกูดีกูจะรอดักเถือะเฮ้ยเข้าอ่ะ
Any ladies here?
Enemy has been defeated.
โอ้ยเอาเอาผักกูเอาเอา
An enemy has been defeated.
เอา ส่วนได้เลยเนี่ยแอคแท็กดิตลอดเฮีย
An enemy has been defeated.
เอาเอาเอาผักกูเอา
Double kill.
เอาจบได้แล้วจบเลย
Triple kill.
เกมพีครับเกมพีไปคลิปมาครับ
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
บ๊ายบายครับ
Your team has destroyed a tower.
พี่ป้อมครับรอเฮียครับเรียบร้อยโอ้โหโคตรตึง
Victory!
ตึงจริงตึงมากตึงมาก อ๋อ เอ็ม วี พี คือผมเอง นี่ frorentino ก็สำหรับ Title Level Up Channel ในคลิปนี้ ขอจบลงต่อเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย